สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำสารจับใบ เพียงแค่เพื่อนๆมีส่วนประกอบเพียงแค่2อย่างนี้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนประกอบก็จะประกอบไปด้วยน้ำมันพืชที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ น้ำยาล้างจาน แล้วก็ขวดเปล่าใช้สำหรับผสมส่วนประกอบในการทำสารจับใบนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ผสมส่วนประกอบทั้งสองอย่างนะครับ ลงในขวดเปล่านะครับ อย่างละครึ่งนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการผสมทั้งสองส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเขย่าขวดเบาๆนะครับ เพื่อให้ส่วนประกอบทั้งสองอย่างนะครับ ผสมเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำสารจับใบด้วยตนเองทั้งง่ายทั้งคุ้มค่าประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยครับ วิธีการใช้นะครับ เมื่อเพื่อนๆได้ทำการผสมสารในถังพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการ ใส่สารจับใบนะครับจำนวนปริมาณ 5 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการสาธิตให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าสารจับใบตัวนี้นะครับ สามารถทำการเคลือบผิวแล้วก็ยึดเกาะใบทุเรียนได้ดีมากแค่ไหนนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการฉีดสารจับใบตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูลักษณะของใบทุเรียนนะครับ ซึ่งสารจับใบตัวนี้นะครับ สามารถแผ่ขยายเคลือบทั้งผิวใบของทุเรียนนะครับ ช่วยลด ในการชำระล้างของฝนได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้สารต่างๆนะครับ ที่เราฉีดให้กับ พืชผักผลไม้หรือว่ายาฆ่าหญ้านะครับ สารตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะช่วยลดการชำระล้างของฝนนะครับ ได้เป็นอย่างดีทำให้สารนะครับ สามารถยึดเกาะกับผิวของใบได้นานยิ่งขึ้นนะครับ